สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ hitztheme Channel นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ด้วย Joomla วันนี้นะครับเรายังคงอยู่ใน playlist ของ WebKit Guide กันนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับในการสร้างเมนูแบบ Category List นั่นเองนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าการสร้างเมนูแบบ Category List นะครับก็จะเป็นการดึงข้อมูล Article หลาย ๆ ตัวที่อยู่ใน 1 หมวดหมู่เนี่ยมาแสดงผลเหมือนกับ Category Box นั่นเองนะครับ แต่ว่าการทำตัว Category List เนี่ยมันจะไม่มีการแสดงในเรื่องของรูปภาพหรือว่าข้อความ Intro Text นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าเว็บไซต์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของรูปแบบนะครับของตัวเมนูแบบ Category List นะครับเดี๋ยวผมจะมาที่ตัวอย่างแบบหมวดหมู่นะครับ แล้วก็บทความแบบ list นะครับในส่วนนี้นะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะเป็นการแสดงในเรื่องของเมนูแบบ Category List นะครับ ซึ่งจะมีการเชื่อมโยงไปยังหมวดหมู่แบบข่าวสารประชาสัมพันธ์นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้รูปแบบการแสดงผลที่โชว์เฉพาะในเรื่องของตัว title ของบทความนั่นเองก็จะแสดงแบบนี้นะครับ เป็นบรรทัดขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะโชว์ผู้เขียนนะครับ มีฮิตแบบนี้นะครับ นี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสร้างกันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ให้เข้าสู่หลังบ้านเว็บไซต์นะครับ ไปที่เมนูนะครับ เลือกที่ main menu แบบ จากนั้นนะครับ เราก็คลิกที่ new ได้เลยนะครับ ทีนี้ในหัวข้อแรกเมนู item type นะครับ ให้เราเลือกแบบให้เรา select ก่อนนะครับ เลือก article นะครับ จากนั้นเลือก category list แบบนี้นะครับ จากนั้นหัวข้อเลือกchoose category เนี่ยให้เรา select นะครับ เลือกในเรื่องของตัวหมวดหมู่ที่เราจะดึงมาแสดงเป็นแบบ category list นะครับ สมมุติว่าเป็นจัดซื้อจัดจ้างแบบนี้นะครับเราเลือกแบบนี้นะครับ แล้วเรา copy นะครับ ตัวชื่อของตัวหมวดหมู่เนี่ยมาวางที่ title ได้เลย ถ้าใครต้องการชื่อเดียวกันนะครับ แต่ถ้าใครต้องเปลี่ยนก็พิมพ์ใหม่ได้นะครับ จากนั้นในเรื่องของ alias เนี่ยเราจะพิมพ์ไปใหม่หรือว่าปล่อยให้เอา title เนี่ย auto มาสร้างก็ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ในส่วนนี้นะครับ parent item เนี่ยถ้าต้องการให้อยู่ที่เป็นเมนูเลเวลแรกหรือว่าเมนูหลักด้านบนแบบนี้เนี่ยเราก็จะเลือกเป็น no แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการให้อยู่เป็นเมนูย่อยแบบนี้นะครับ เราก็จะมาเลือกเป็น sub เข้าไปในแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับ สังเกตว่าถ้ามีขีดเดียวเนี่ยมันจะเป็นเมนูเลเวลที่ 1 ถ้าเกิด 2 ขีดก็จะเป็นเมนูเลเวลที่ 2 นั่นเองนะครับอันนั้นเราก็ดูว่าเราต้องการให้อยู่ในหมวดหมู่ไหน สมมติว่าผมต้องการอยู่ในแบบเนื้อหาแบบนี้ผมก็จะเลือกแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมก็ทำการเซฟก่อนนะครับในส่วนนี้ ทีนี้เราก็จะได้ตัวเมนูแล้วนะครับ กลับมาที่หน้าแรกนิดนึงนะครับ ไปที่แบบเนื้อหาเห็นไหมครับ เราจะได้เมนูจัดซื้อจัดจ้างมาแล้วนะครับ คลิกที่จัดซื้อจัดจ้างเห็นไหมครับ เราก็จะได้ในเรื่องของตัวarticle ที่เรียงแบบ category list มาแล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้ในเรื่องของตัว option ของเขาเนี่ยเราก็สามารถปรับเปลี่ยนนะครับในเรื่องของตัว option ที่ category หรือว่า list layout ในส่วนนี้ก็ได้นะครับ เช่น ในเรื่องของตัวที่เป็น date นะครับ เราก็สามารถที่จะโชว์หรือ hide ก็ได้นะครับ ชื่อผู้เขียนแบบนี้นะครับ สมมติว่าตรงนี้เรามีชื่อผู้เขียนอยู่ เราต้องการที่จะซ่อนแบบนี้เราก็เลือกเป็น hide ไปแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราลองเซฟดูนะครับ จากนั้นเราลองมา refresh ตรงนี้ดูนะครับ ก็จะหายไปสำหรับชื่อผู้เขียนในส่วนนี้นะครับ นั้นการกำหนดการปรับในเรื่องของ option ของตัว Category List เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะก็สามารถปรับจากตรงนี้ได้เหมือนกัน ส่วน option ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับภายใต้ของตัว article ที่อยู่ใน Category List นั่นอันนี้นั่นเองนะครับ ก็จะมี Page Display กำหนดในเรื่องของ Page Title นะครับ ตรงส่วนนี้เราก็สามารถที่จะกำหนด Page Display Title ตัวนี้นะครับ สามารถกำหนดเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นที่เราต้องการได้ เราก็สามารถใส่เข้าไปในนี้ได้เหมือนกันนะครับ Show Hiding Show Page Heading ก็สามารถกำหนดได้ เช่น สมมติเราเลือกว่าโชว์แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกเป็นองค์ความรู้แบบนี้ สมมตินะครับ เราก็ทำการเซฟแบบนี้นะครับ จากนั้นเราลองมา refresh ดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีในเรื่องของ Page Heading ตัวนี้นะครับ เกิดขึ้นนะครับเป็น H1 ให้กับเรานะครับดังนั้นเราก็สามารถที่จะกำหนดตรงส่วนนี้ได้นะครับ และการสร้างในเรื่องของตัว Category List หรือว่า Category Box เนี่ยมันก็คือการดึงเนื้อหาในส่วนของตัวที่เป็นในหมวดหมู่เดียวกันเนี่ยมาแสดงผลแต่ว่าต่างกันแค่รูปแบบที่เป็นแบบบล็อกหรือว่า list แบบบล็อกก็จะมีรูปนะครับมี intro แบบ list จะมีเฉพาะชื่อ title ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการนำเสนอในเรื่องของลิงก์เมนูเนี่ยเป็นแบบไหนนั่นเองก็เลือกให้ถูกกับรูปแบบที่เราต้องการนำเสนอ ก็จะได้เมนูหรือว่าหน้าการแสดงผลตามที่ต้องการนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับในเรื่องของการสร้างเมนูแบบ list ก็คงมีเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆหรือว่าลูกค้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับและถ้าใครมีปัญหาในการใช้งานนะครับก็ คอมเมนต์สอบถามไว้ด้านล่างได้เลยครับยังไงเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้อีกทีหนึ่งโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผมสวัสดีครับ